คนคนนี้ที่มีความหมายยิ่งใหญ่ที่รักหมดเต็มหัวใจให้ฉันตลอดเวลา คนคนนี้อบรมสิ่งดีล้ำค่าสั่งสอนด้วยใจเมตตาความรักไม่เคยน้อยไป แม่ของฉัน มีแต่ใจที่ให้ แผ่นฟ้าแม้จะกว้างไกล รักแม่กว้างใหญ่กว่านั้น ไม่จากไปไหน เมื่อยามที่ฉันไว้วันแรงใจหล่อเลี้ยงทุกวัน ลูกซึ้งและขอบพระคุณ จะตอบแทนความรักที่แสนยิ่งใหญ่ที่มีให้เต็มล้นใจจึงทดแทนค่าสิ่งนั้น จะกี่วัน กี่เดือนกี่ปีพ้นผ่านให้รู้ว่านานเท่านานไม่คิดลืมค่าน้ำนม
แม่ของฉัน เปรียบ เหมือนความรักของผมครับ
แม่ของผมเปรียบเหมือนฮีโร่ในเกมครับเป็นสาย support ครับสาย support แบบว่าอยาก เรียนอะไรอยากได้อะไรแม่ก็ support ให้ครับ
แม่ของผมเปรียบเสมือนห้องสมุดครับเวลาผมไม่รู้อะไรผมก็ไปถามแม่แล้วแม่ก็ให้คำตอบได้ทุกอย่างเลย
แม่ของผมเปรียบเหมือนทุกอย่างครับ เพราะว่าทำให้ได้ทุกอย่างครับ
แม่ของผมเปรียบเหมือน แม่ครัวครับ เพราะว่าเวลาหิวหรือว่าอะไรแม่ก็จะทำให้กินครับผม
แม่ของผมเปรียบเหมือน ฮีโร่ก็ได้ฮะเพราะว่า ตั้งแต่ป.3 แม่ผมก็เป็นแม่เลี้ยงเดี่ยวฮะ แล้วก็ดูแลผมกับน้องฮะ
ทำตัวเหมือนเป็นเพื่อน คนแรกมาคอยเล่นด้วย
โมเปรียบเหมือนทุกอย่างครับ อยากได้อะไรก็บอกแม่แล้วก็ให้อยู่ก็บอกแม่แม่จะทำกับข้าวให้กิน แล้วก็เวลาอยากจะเรียนอะไรก็บอกแม่ แล้วแม่ก็จะดูว่าพาไปเรียนได้ไหมถ้าพาไปได้แม่ก็จะพาไปครับ
แม่ก็เปรียบเสมือน แบบผู้ให้สำหรับผมครับ เพราะว่าเวลาผมอยากได้อะไรแม่ผมก็จะให้ทุกอย่างครับ
แม่ของผมเหมือนทุกอย่างครับ อยากได้อะไรก็จะให้ครับ
หนูเปรียบเหมือนนางฟ้าค่ะ เวลาที่หนูมีเรื่องทุกข์ใจอะไรแล้วแบบว่าแบบร้องไห้ค่ะ แม่ก็จะแบบมาปลอบแล้วก็ ถ้าเกิดว่าหนูอยากได้อะไรเขาก็จะซื้อมาให้แต่ว่าบางอย่างที่เขาไม่สามารถซื้อให้หนูได้เขาก็จะแบบบอกเหตุผลมาว่าไม่สามารถซื้อให้ได้ค่ะ
แม่ของหนูก็เปรียบเหมือนทะเลค่ะ เพราะว่าแม่หนูเหมือนแม่ของหนูคือ เหมือนมีความรักที่มันไม่มีวันหมดอะค่ะ
แม่ของปาล์มก็เปรียบเหมือนทุกอย่างค่ะเพราะว่าเราทำอะไรไม่ได้แม่เขาก็ช่วยทำ แต่ว่าเขาถ้าเกิดสิ่งที่เราทำได้แม่เขาก็จะพยายามให้เราทำมากที่สุดเพื่อฝึกเราค่ะ
แม่ของหนูเปรียบเหมือนคุณครูส่วนตัวค่ะ เพราะว่าเวลาที่หนูมีเรื่องไม่เข้าใจอะไร หรือว่ามีอะไรติดขัด พอไปถามคุณแม่ คุณแม่ก็จะตอบให้ได้ค่ะ หรือไม่ก็สอนให้ทำค่ะ
แม่ของหนูเปรียบเหมือนพยาบาลค่ะ คือเหมือนว่าแบบถ้าสมมุติหนูแบบฟันโยกแม่หนูก็จะเป็นคนถอนฟันให้ไม่ต้องแบบแบกหามไปถึงโรงพยาบาลนะคะ หรือว่าแบบมีแผลอะไรเล็กน้อยก็แม่ก็จะทำให้หมด
เปรียบเหมือน เป็นเกราะป้องกันค่ะ แม่เขาก็ให้กำลังใจหนู
คนที่ดูแลหนูทุกอย่างเลยค่ะ
เปรียบเหมือนอะไรก็ได้ค่ะ เพราะว่าแม่ของหนูก็ทำได้ทุกอย่างเลยค่ะ เวลาที่หนูต้องการให้ช่วยอะไรแม่ก็ช่วยได้หมดเลยค่ะ
หนูเปรียบเหมือนนักจิตวิทยาเลย เพราะว่าเวลาหนูร้องไห้ เวลาหนูไม่เข้าใจ เวลาหนูมีเรื่องทุกข์ใจอะไรก็ต้องไปแบบปรึกษาแม่ ถ้าหนูทำอะไรผิดจริงๆ แม่ก็จะพยายามอธิบายเหตุผลให้เข้าใจค่ะ
เปรียบเหมือนห้างสรรพสินค้าครับ เพราะว่าอยากได้อะไรก็ได้ครับ ได้ของกิน ได้ของเล่น ได้ของใช้
ก็เหมือนเป็นที่ปรึกษาค่ะ เพราะว่า เหมือนเวลามีอะไรแม่ก็จะมาคอยถามว่าเป็นอะไรแล้วก็คอยเป็นที่ปรึกษาให้หนูว่า ถ้ามีอะไรก็มาแบบปรึกษาแม่ได้
ผู้ช่วยครับ มีอะไรก็ช่วยเสมอครับ
เปรียบเหมือนห้องสมุดนะเวลาเราอะไรก็ไปถามได้
เปรียบเหมือนทุกอย่างครับ เพราะว่าเราอยากได้อะไรหรือว่า อยากจะทำอะไรแม่เขาก็สอนแล้วก็ช่วยทำอะไรแบบนี้
นักสู้เหมือนครูก็ได้ฮะ แต่ยังไงแม่ก็จะสอนให้แก้ปัญหาเองแบบว่าไม่ค่อยช่วยเท่าไหร่ฮะแม่จะให้คำแนะนำแล้วก็ให้แก้ปัญหาเอาเองฮะ
อย่างที่ดีให้ผมในเรื่อง มีน้ำใจครับ แม่มีน้ำใจกับทุกคนเลยครับ
คือแม่เป็นตัวอย่างที่ดีให้หนูใน การ ความรับผิดชอบค่ะ เพราะว่าส่วนใหญ่เวลาแม่ทำงานไม่ทันหนูก็เห็นคุณแม่ทำงานจนถึงเที่ยงคืนหรือว่าเลยเลยค่ะ เพื่อทำงานให้เสร็จ
แม่เป็นตัวอย่างที่ดี ให้ผมในเรื่องช่วยเหลือครับ เพราะว่าแม่ช่วยทุกคนในบ้านครับ ช่วยผมในเรื่องเรียนแล้วก็หลาย ๆ เรื่องครับ ช่วยบ้างช่วยไม่ได้บ้าง แต่ก็ตั้งใจที่จะช่วยครับ
แม่เป็นตัวอย่างที่ดีให้ฉันในเรื่องมีความรับผิดชอบครับ เพราะว่าทุกทีแม่จะ จะทำงานที่ยังไม่เสร็จให้เสร็จก่อนครับ จะได้ ไม่ต้องมีงานค้างครับ
เป็นตัวอย่างที่ดีให้ฉันเรื่องความอดทนค่ะ ก็คือแม่ ทำงานบ้านหมดเลยค่ะ
แม่เป็นตัวอย่างที่ดีให้ฉันในเรื่องทุกๆเรื่องเลยค่ะ เพราะว่าถ้าเกิดว่าแม่ทำอะไรได้หนูก็ต้องทำได้บ้าง
ช่วยทำอาหารให้ผมกินครับ
ที่หนูคิดว่าแม่รักหนูมากก็เพราะว่าตอนนั้นนะคะหนูอยากได้นกเพราะว่ามันแบบสิ่งที่หนูอยากได้มาตลอดตั้งแต่ป.1 ก็เลยแม่ก็เลยตอนนั้นป.5 แล้วแม่ก็เลยซื้อนกให้หนึ่งตัวค่ะชื่อโอเชียน
ตอนเมื่อก่อนที่หนูยังเด็กๆหนูอยากไปเรียนไอซ์สเก็ตแต่ว่าทางไปรถมันติดมาก แต่ว่าแม่ก็ยอมขับไปให้หนูได้เรียน ตอนแข่งก็มีวันหนึ่งที่ต้องไปซ้อมจนถึง4 ทุ่ม ตอนกลับหนูก็สามารถหลับในรถได้ แต่ว่าแม่หลับไม่ได้เพราะว่าต้องขับรถให้แต่แม่ก็ยอมค่ะ
แล้วหนูก็เห็นว่าคุณแม่เขาพยายามทำให้บ้านเราสะอาด แล้วก็ทำอาหารให้หนูกินทุกวันเลยค่ะ
อยากขอพรให้แม่อยู่กับผมไปนานๆแล้วก็ อยากให้สักครั้งหนึ่งให้แม่ถูกหวยเยอะๆฮะ
ให้พรแม่หนึ่งข้อครับ อยากให้แม่เป็นอมตะจะได้อยู่กับแม่ไปนานๆเลยครับ
ก็อยากขอให้แม่สุขภาพแข็งแรงครับ ไม่เจ็บไม่ป่วยครับ แล้วก็อายุยืนยืนนานครับ
ก็คืออยากจะขอพรให้แม่มีความสุข แล้วก็อยู่กับผมไปนานๆครับ
หากขอพรวิเศษได้หนึ่งข้อหนูจะขอให้แม่มีสุขภาพ ที่แข็งแรงแล้วก็อยู่กับหนูไปนานๆนะคะ เพราะว่าตอนนี้แม่หนูแบบว่าทำฟันแล้วก็ปวดหลังมากอะค่ะ อยากให้แบบว่าหายปวดหลังเร็วๆแล้วก็สุขภาพแข็งแรงดี
จะขอพรให้ขอพรได้สามข้อเลยแล้วกันครับพ่อแม่แล้วก็ผมด้วยให้เป็นอมตะหมดเลย
ก็อยากขอพรหนึ่งข้อครับ ก็ขอให้แม่อยู่ไปนานๆครับ แล้วก็สุขภาพแข็งแรงครับ
ขอพรได้หนึ่งข้อผมจะขอให้ แม่แล้วก็ทั้งครอบครัวผม อยู่ กับผมไปนานๆครับ
จะขอให้ทั้งครอบครัวแบบว่า สุขภาพแข็งแรงแล้วก็อยู่กับปานไปนานๆค่ะ
ขอพรให้ทั้งครอบครัวของผมที่มีอยู่กัน8 คน มีเป็นอมตะทั้งครอบครัวเลย
หนูจะขอให้ไม่มีโควิด แล้วก็แบบไปสามารถไปเที่ยวได้ เพราะว่าตอนนี้แม่อยากไปเที่ยวมากเลยค่ะและหนูก็อยากไปเที่ยวกับแม่ด้วย ไป ภูเก็ตหรือว่าไปอิตาลี
ให้แม่ เป็นอมตะครับ แล้ว ก็ยังอายุเท่าเดิมครับ ไม่มีวันแก่ครับ
เหมือนป้าขอพรให้แม่อยากขอให้แม่สุขภาพแข็งแรงให้อยู่เป็นนานๆครับ
ผมจะ เลือกข้อขอพรให้แม่ได้หนึ่งข้อ ผมจะขอให้แม่มีเครื่องสำอางเยอะๆ เพราะว่าทุกคืนแม่จะต้องทาอะไรสักอย่างสักห้าหกอย่าง ทุกคืนเลยผมคิดว่ามันเปลืองมากผมก็เลยอยากให้แม่มีเครื่องสำอางเยอะๆแบบทุกอย่างในโลกเลย
อยากขอพรให้แม่แล้วก็ทุกๆคนในครอบครัวอยู่ด้วยกันแบบไม่เป็นอมตะครับ ถ้าเกิดโควิดมันหายไปโมอยากจะถ้าเกิดโมอยากจะโมจะเอาเงินเก็บของโมกับน้องพาแม่ไปเที่ยวไหนที่แม่อยากไปโมจะพาไป
ร้องเพลงให้คุณแม่ค่ะ เพราะว่าคุณแม่ชอบฟังเพลง แล้วก็แบบชอบร้องเพลงเหมือนกันเลย ก็เลยคิดว่าจะร้องเพลงให้คุณแม่ฟังค่ะ
You are my everything. You are my everything. ในวันนี้ฉันเพิ่งเข้าใจ ว่าเธอนั้นมีค่ามากมายมากกว่าสิ่งไหน You are my everything.
คนคนนี้ที่มีความหมายยิ่งใหญ่ที่รักหมดเต็มหัวใจให้ฉันตลอดเวลา